บอกไม่ได้เป็น
เรียบร้อย
ก็ดูก็รู้ดูก็รู้
ดูก็รู้แล้ว
ดู
อยู่ด้วยกันสองคนตลอดอะหายไปไหนอะ
เออหายไปไหนวะไอ้ด่าเราเจอศพได้ไงวะ
พวกมึงสองตัวนะมึงโดนกู
อะไร ฆาตกรมีคนเดียวเว้ย
จริงครับ
ก็คือมึงเลยด่า
มองตาดูใจเลย มองตาดูใจ
กูจะเอาไงดีวะ ให้เพื่อนบ้าง
เฮียไอ้ด้าแม่งเป็นไอ้เฮีย
ความคืบหน้ากรณีที่มีการแชร์คลิปนะครับว่ามีน้องคนหนึ่งเขาเล่นเกม
หัวร้อนเลย
หัวร้อนอารมณ์เสียนะครับทุบคอมพิวเตอร์หยิบมีดปังตอมา
ฮัลโหล
เหรอครับเหรอครับ
พี่ไบร์ทเจอยู่กับพี่ไบร์ทนะเมื่อกี้
เจเล่มีอะไรจะพูดไหม
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับผมอยู่กับ
ไอแฮมมึงคิดมึงคิดไงกับเจเล่
พี่ไบร์ทมาเลย
มึงคิดไงกับเจเล่
ผมอยู่กับพี่ไบร์ท
ไอแฮม ไอแฮมพูด มึงคิดอะไรกับเจเล่
กูตกปลาอยู่
ไม่คิดที่อะไรเลยตกปลาอยู่
ปอโต้ เจว่าปอโต้ความสัมพันธ์ของเราจะขาดวันนี้เนี่ย
ไปทุกคนเราสามคนตามที่คุยกันไว้
ตามที่คุยกันไว้เว้ย
เธอโกหกแบบนี้
ตามที่คุยกันไว้ตามที่คุยกันไว้
ใครโหวตกู
กูไม่ได้โหวตมึงนะกูไม่ได้โหวตมึงนะกูไม่ได้โหวตมึงนะ
กูตกปลาอยู่
เจ็บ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 
อดีต beta tester
บอกแล้วไงกูบอกแล้ว
แม่งเนียนคุยกับกูเว้ยมันเนียนคุยกับกูเป็นไปได้เป็นไปได้พ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยที่ตอแหล
อดีตเบต้า
กูตกปลาอยู่ไอ้เหี้ยกูผิดอะไร
ปาด ที่กูต้องปาด เราที่กูต้องปาด
พูดมากว่ะ